สวัสดีครับ ผม Ncbook Rider วันนี้เราจะมาสรุป สัปดาห์แรกของการขับ Grab ในระดับฮีโร่กันนะครับ เรามาเริ่มจากวันจันทร์เลยนะครับ วันจันทร์ ผมได้ทั้งหมด 29 งานครับ ได้ค่ารอบ 717 บาท วันอังคาร ผมได้ 26 งาน ค่ารอบอยู่ที่ 640 บาท วันพุธได้ 25 งาน ผม ได้ 592 บาท วันพฤหัสนะฮะ 26 งาน 579 บาท วันศุกร์ 23 งาน 597 บาท วันเสาร์ ได้ 24 งาน 627 บาทนะครับ สรุปรวม รายได้เฉพาะค่ารอบอย่างเดียวเนี่ย ผมได้อยู่ที่ 3,752 บาท และบวกเพิ่มปัดเศษขึ้นนะฮะ อีก 1 บาทก็เป็น 7,300 ก็เป็น 3,753 บาท ตัวเพชรเนี่ย วันจันทร์ผมได้อยู่ที่ 383 เพชรนะครับ วันอังคารได้ 357 เพชรนะครับ วันพุธได้ 348 เพชร วันพฤหัส 306 เพชร วันศุกร์ 313 เพชร วันเสาร์ 316 เพชร รวมเพชรนะครับที่ผมได้ 2,023 เพชร พอคูณออกมาเนี่ยจะเป็นคูณจุด4นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 809 บาท มารวมกับค่ารอบแล้วเนี่ย 809 บาทบวกกับ 3,753 เนี่ย จะได้อยู่ที่ 4,562 บาท ผมวิ่งงานวันหนึ่งเนี่ย เอาเฉพาะวิ่งงานเลยนะครับ ไม่รวมพักไม่รวมอะไร ผม วิ่งประมาณ 10 ถึง 11 ชั่วโมงต่อวันนะ งานเนี้ยนะครับ ผมวิ่งเฉพาะ วีคแรกของการขับฮีโร่เนี่ย ผมวิ่งเฉพาะงาน food อย่างเดียว แล้ว จากรายได้รวมนะครับ 4,562 ผมหักค่าน้ำมันนะ วันละ 120 บาทนะครับ ผมวิ่งทั้งหมด 6 วันนะครับ วันอาทิตย์ผมหยุดเนาะ120คูณ6ได้ 720 บาทนะครับ ก็คือ 4,562 ลบ 720 นะครับ ผมจะเหลือค่ารอบ บวกค่า incentive แล้วเนี่ย ผมได้อยู่ที่ 3,842 สำหรับ ถ้าเราลองมาหารกันเฉพาะวันวิ่งนะครับ 3,842 เนี่ย หาร 6 วันที่วิ่งผมจะได้อยู่ 640 บาทต่อวัน แล้วก็ผมลองหารอีกแบบหนึ่งรวมวันหยุดไปด้วยเผื่อแบบใครคิดว่าลองมาคิดตีเป็นวันเป็นเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเรามาลองแบบคิดลองหาร 7 บวกวันหยุดไปแล้วนะ 1 วัน ก็จะได้อยู่ที่ 549 บาท คลิปหน้านะครับ ผมจะวิ่ง งาน Grab Food Grab Express และ Grab Mart หากใครถูกใจช่องนี้อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนี้ Ncbook Rider ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย